ต่อแถวห้านะคะ พันไหม แทงลง ลอดผ่านทั้งสามห่วง พันไหม แทงลง ลอดผ่านทั้งสามห่วง หนึ่ง สอง สาม สามหลักแล้วก็ถัก V ค่ะ เพราะว่าแถวห้านี้เขาให้เราถัก อ่า สาม ที หนึ่ง V นะคะ ตัว V นี้ก็จะเป็นตัวที่จะขยายนะคะ ก็เหมือนเดิมที่ เหมือนที่เราถัก X นะคะ ใช้ ใช้แพทเทิร์นนั้นได้เลย ก็คือการขยาย ขยายให้ชิ้นงานมันกว้างออกไปเนี่ย เราใช้วิธีเดียวกันนะคะ สาม ที แล้วก็ V ค่ะ เนาะ V ก็คือการถักซ้ำลงไปในรูเดิม รูนี้นะคะ เนี่ย นี่ค่ะ แล้วเราก็จะถักไปให้ครบ มาถึง จุดนี้นะคะ เราก็จะจบด้วย สาม ที มาดูกันค่ะ อ่า ที อ่า ช่วงลายที่แปดนะคะ หนึ่ง สอง ใช่ไหมคะ อืม เดี๋ยวนะ แล้วก็สาม คือหลักนี้ เห็นไหมคะว่ามันจะจบที่ หนึ่ง สอง สาม แล้วหลักที่เรา เอ่อ ถัก X โซ่หนึ่งไว้เนี่ย เราก็จะแทงลงไปอะค่ะ มันก็คือจะเป็น หลัก V หลักแรกนั่นแหละค่ะ เพราะเราถัก เราเริ่มต้นถัก ตรงนี้ใช่ไหมคะ ถักโซ่หนึ่ง เราเชื่อมแถวโซ่หนึ่ง คอทอ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วเราก็มาถัก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ V ใช่ไหมคะ แล้วเนี่ยก็คือช่วงลายสุดท้ายก็คือ นี่ นี่คือ V หลัก อ่า V อ่า ช่วงลายที่เจ็ด เราก็จะถัก หนึ่ง สอง สาม ทีสามครั้ง แล้วเราก็มาลงรูนี้ รูที่เราถัก X ถักเชื่อมแถวคอทอเนี่ยนะคะ ทีนี้เราจะมา อย่ามาจะเชื่อมแถวนะคะ เชื่อมเวลาเชื่อมเราก็เชื่อมตรงหลักทีใช่ไหมคะ เนี่ย ชิ้นงานเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เชื่อม โซ่หนึ่ง นะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ X ลงไป แล้วก็โซ่หนึ่งอีกครั้ง แล้วเราก็จะมาถักที ที่หลักถัดไปอะค่ะ เนี่ยนะคะ พอเราถักทีแล้วก็ใส่ marker แถวที่หก แถวที่หกนี้เขาก็ให้เราถักสี่ครั้งนะคะ นี่เราถักไปแล้วครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ พอเราได้สี่ครั้ง สี่ทีนะคะ นะคะ แล้วเราก็ถัก V แล้วก็ให้เพื่อนๆถักไปอย่างเงี้ยค่ะ จนจบแถว ตรงนี้มาถึงตรง หลักนี้คือหลักที่เราจะถักทีเป็นหลักสุดท้ายนะคะ คือหลักนี้ แล้วเราก็จะมาลงอีก ตรงนี้เพื่อให้มันเป็น V แล้วก็ปิดงานค่ะ อ่า ลายนี้นะคะ เดี๋ยวจะ จะแถมการเปลี่ยนสีไหมให้ก็แล้วกันนะ ทุกคนจะได้นำไป ประยุกต์ใช้ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แถวที่หกนะคะ อ่า เรามาถึงทีหลักสุดท้าย เราก็จะถักอีกหลักหนึ่ง อ่า อันนี้เขาอยู่ในช่วงลายใช่ไหมคะ อันนี้คือ V V ช่วงลายที่เจ็ด แล้วเราก็จะถัก หนึ่ง สอง สาม ที ซึ่งเป็นช่วงลายที่แปด ช่วงลายที่แปดเนี่ยก็จะนับรวมไอ้ที่เราขึ้นหลักแรกที่เราถัก เชื่อมแถวโซ่หนึ่ง x โซ่หนึ่งเนี่ยนะคะ เราก็จะถัก T ลงไปในหลักตรงหัวโซ่เลยนะคะ ของ ของหลักแรกนะคะ หลักที่เราถัก x นะ นะคะ ไม่งงนะคะ เออ แล้วเรา เราพอเราได้สาม สามเส้นในห่วงในเข็มแบบนี้นะคะ เราก็คาไว้ก่อนค่ะ แล้วมาเอาอีกไหมสีที่เราจะถักต่อนะคะ ก็ทำเหมือน เหมือน x นั่นแหละค่ะ ก็ลอดผ่านมา ลอดผ่านแล้วแอลเนี่ยแอลกลัวว่าเออ ด้ายเขาจะขาดเขาจะหลุดนะคะ หรือว่า มันไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเขาจะหลุดไหมแอลคือแอลจะมัดไว้อย่างเงี้ยค่ะ มัดไว้อย่างนี้ก่อนเลย เวลาถักอ่ะห่วงมันจะได้ไม่ไม่หลวมไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มัดข้างหลังไว้ครั้งหนึ่งแบบนี้ละค่ะ แล้วเราก็จะมาเชื่อมนะคะเราก็จะเชื่อม ตรง หลักทีเนาะเพราะว่าหลัก หลักไอ้เนี่ยมัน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 ค่อนข้างจะเชื่อมยาก เราก็จะ มาหลักถัดไปลง ที่สังเกตง่ายๆก็คือมันจะมีเหมือนเปียนะคะ ก็จะมีสองเส้นแบบนี้ ค่ะเราก็จะเชื่อม พอเราเชื่อมเสร็จ นะคะ อ่า พอเราเชื่อมเสร็จแบบนี้นะคะ ทีนี้อ่าไอ้การถักต่อไปเนี่ย เขาเรียกว่าการถัก อ่า ลอหอหรือการถักเลื่อนห่วงนะคะถ้าเราไปเจอสัญลักษณ์เนี่ยในในในสัญลักษณ์ pattern แบบเขียนนะคะไม่ใช่แบบผัง pattern นะ แบบเขียนอ่า สัญลักษณ์ที่เขาใช้ในการเลื่อนห่วงเนี่ยหรือลอหอเนี่ยเขาจะใช้ใช้ตัว C นะคะ ค่ะเรามาดูกัน การเลื่อนห่วงก็คือการแทงเข็มลงไปค่ะก็ลอดผ่านสองห่วงเหมือนเดิม แล้วเราจะควักเส้นด้ายขึ้นมาแล้วลอดผ่านเลยอะค่ะ อย่าอย่าดึงตึงหรือว่าหย่อนเกินไปนะคะเอาพอดีวิธีที่เราเคยบอกเอ่อพอดีก็คือการผลักผลัก ผลักเข็มไปให้สุดแบบนี้ใช่ไหมคะเราจะได้ห่วงที่หลวมพอดี เนี่ยค่ะ เราก็ลอดลอดผ่านมาแบบนี้ เราก็จะได้วิธีตกแต่งชิ้นงานให้สวยงามนะคะอันนี้ แล้วก็ แน่น เราเอาไปใช้กับงานโครเชต์ได้หมดเลยนะคะถักลายริมถักอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นการแบบ แทนคำขอบคุณนะคะที่ทุกคนเรียนมาจนถึง มันดาร่า โครเชต์มันดาร่าชิ้นงานทั้งสี่ชิ้นงานนะคะ อันนี้เอาก็แถมให้ มันเป็นการตกแต่งชิ้นงานนะคะแทงเข็มลงไปขึ้นมา แบบนี้นะคะ ขึ้นมาแล้วก็ลอดผ่านเลยเนี่ยค่ะลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทำให้ชิ้นงานเราหนาสวยงามค่ะ เราก็ใกล้จะถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราก็จะตัด ตัดเลยนะคะ แล้วก็ พอเราตัดเราก็แทงเข็มลง ลอดผ่านอย่างนี้นะคะ ไปด้านหลังมาอย่างนี้นะ นี่ชิ้นงานด้านหน้านะคะ แล้วก็แทงเข็มกลับมาหาตัวเองแบบนี้ค่ะ แล้วก็ควักไหม ควักไหมไปนะคะ แบบนี้ แล้วก็แทงด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ริมที่สวยงามเป็นเปียแบบนี้ค่ะ จัดระเบียบเขาดีๆ ตรงนี้เราก็เอาไปซ่อนด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ ใช้เข็มซ่อนปลายเหมือนที่พาทำให้ดูนะคะ นี่ก็จบชิ้นงานที่สี่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาเรียนรู้ร่วมกัน